รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ มารับชมรถสวยๆ อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ ในวันนี้ค่ะ แอดมินแนะนำให้ชมกับ Honda Accord นะคะ ในโฉมของปลาวาฬค่ะ ราคาหลักหมื่นนะคะ ตัวท็อปด้วยค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ วีเทค นะคะ วี หก มีซันรูฟค่ะ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะ ราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาท หรูหราดูดีค่ะทุกท่าน ระดับท่านประธานเลยทีเดียวแต่ราคาไม่แรงนะคะ เพียงหลักหมื่นเท่านั้นนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ สีสวยช่วงล่างดีนะคะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สนใจทักไปคุยโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ เน้นโทรค่ะทุกท่าน เน้นโทรไปคุยโดยตรงนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองด้วย ทางแอดมินเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้าค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ